คราวนี้ก็มาดูต่อที่หัวข้อที่ 10 นะ ก็คือการผลิตพลังงานไฟฟ้า และการส่งกำลังไฟฟ้า มันจะต่อเนื่องจากกฎของฟาราเดย์ซึ่งเราได้พิสูจน์สูตรออกมาแล้วว่า E แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับ VBL sin เซตา ย้อนมาดูนิดหนึ่ง ฟาราเดย์เขาบอกว่าเมื่อลวดตัวนำเคลื่อนที่ตัดแม่เหล็กในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก หรือเคลื่อนแท่งแม่เหล็กให้ฟลักซ์แม่เหล็กตัดลวดตัวนำก็คือตามรูปนี้ พอเราเลื่อนลวดประจุที่อยู่ในลวดมันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ก็จากสูตร F เท่า QVB sin เซตาในแม่เหล็ก พอเราทำมือ V B F พอมีแรงทำให้ประจุเคลื่อนที่ได้ไประยะทาง S Fs จะเกิดงาน งานที่ประจุเคลื่อนที่ไปเท่ากับตอนเรียนไฟฟ้าสถิตได้ด้วยก็คือ QV F แรงแม่เหล็กเปลี่ยนเป็น QVB จากนั้น Q ตัด Q S ก็เปลี่ยนเป็น L ความยาวของลวดที่อยู่ในสนามแม่เหล็ก สูตรแรงเคลื่อนไฟฟ้า V เปลี่ยนตัวแปรเป็น epsilon จึงมีค่าเท่ากับ VBL sin theta โดย theta ตัวเนี้ยตามสูตร QVB sin theta theta จะเป็นมุมระหว่าง V กับ B คราวนี้จากฟาราเดย์เราก็เลยมาทำการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยเขาเอาขดลวดเนี้ยไปวางอยู่ในสนามแม่เหล็กเหนือและใต้ แล้วก็ทำการหมุนขดลวด ดังนั้นเมื่อมีการหมุนขดลวดตัดสนามแม่เหล็ก มันก็จะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า E เท่ากับ VBL sin theta ตามกฎของฟาราเดย์ โดยจังหวะการหมุนเนี่ยเราก็แบ่งเป็นทีละช่วง เช่น จังหวะแรกก็คือรูปนี้ เราจะหมุนขดลวดด้วยความเร็ว V ซึ่งจะเห็นได้ว่าอยู่ในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็ก B ทีต้าตัวนี้เป็นมุมระหว่าง V กับ B จังหวะที่ 1 มุมมันก็เลยมีค่าเป็น0องศา จังหวะที่1ไซน์0มีค่าเป็น 0 แทนค่าเข้าไปในสูตรช่วงจังหวะที่ 1 ของรูปนี้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเลยไม่มี จากนั้นมันก็จะหมุนกลายเป็นจังหวะที่ 2 ตรงนี้ V ก็จะขึ้นไปด้านนี้ ส่วน B ก็ยังเป็นทางเดิมจะเห็นได้ว่า V กับ B ทำมุมกัน 90 องศา อันนี้เราก็ใส่ไป 90 องศา แล้วก็แทนค่าไซน์90 เป็น 1 เข้าไปในนี้ไซน์90 เป็น 1 เป็นค่าสูงสุด ตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เลยเพิ่มขึ้นไปสูงสุดอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็มาถึงจังหวะที่ 3 คือตรงนี้ มันก็หมุนไปจนกระทั่ง V ตัวเนี้ยมันทิศสวนกับ B ก็แปลว่ามุมมันคือ 180 องศา ไซน์180 จะมีค่าเป็น 0 ก็ใส่เข้าไป 0 คูณอะไรก็ได้ 0 แรงเคลื่อนไฟฟ้าณจังหวะที่ 3 ก็เลยมีค่าเป็น 0 อยู่ตรงนี้ จากนั้นมาดูที่จังหวะที่ 4 ตรงนี้ จังหวะที่ 4 เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้ความเร็ว V กับสนามแม่เหล็ก B เนี่ยมันจะหมุนมาจนกระทั่งเป็นมุม 270 องศา ซึ่งไซน์270 องศาจะมีค่าเป็น -1 เราก็เอา -1 ตัวเนี้ยใส่เข้าไปในสูตรของฟาราเดย์ แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เลยลงไปข้างล่างมีค่าเป็น -1 อยู่ตรงนี้ จากนั้นมันก็หมุนกลับมาครบรอบคือที่จังหวะที่ 5 ก็คือ 360 องศาไซน์310 องศาก็จะมีค่ากลับมาเป็น 0 เราก็แทนตรงนี้เป็น 0 แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เลยกลับมาเป็น 0 พอเราหมุนครบ 1 รอบ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้น มันก็เลยมีลักษณะเพิ่มลดเป็นรูปไซน์แบบนี้ อ่ะเติม 5 จังหวะนี้เข้าไปในรูปหน่อย ตั้งแต่ 0 90 180 270 แล้วก็ 360 จากนั้นมันก็มาดูนิยามกันหน่อย เขาก็บอกว่าตามสูตรของฟาราเดย์ ในขณะที่ระนาบของขดลวด PQRS ตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็ก ทิศของความเร็วของขดลวดจะอยู่ในแนวเดียวกับทิศของสนามแม่เหล็ก จึงไม่มีกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นในขดลวด ต่อมาเมื่อทิศของความเร็ว เริ่มทำมุมกับทิศของสนามแม่เหล็ก จะมีกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีค่ามากที่สุด เมื่อทิศของความเร็วตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นกราฟรูปไซน์นะ จะมีทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ แต่เนื่องจากมีคอมมิวเตเตอร์และแปรง จึงทำให้ทิศของกระแสไฟฟ้าที่จ่ายออกจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีทิศเดียว กระแสมันก็เลยกลับมาเป็นกระแสตรงอยู่ด้านบนแบบนี้ได้ โดยตัวคอมมิวเตอร์กับแปรงเนี่ยมันก็มาตั้งแต่ตอนเรียนเรื่องมอเตอร์กระแสตรง ถ้าอันนี้ยังไม่เข้าใจก็ลองกลับไปทบทวนดูว่ามันอยู่ตรงนี้เป็นคอมมิวเตอร์กับแปรงมันจะใช้เปลี่ยนทิศของกระแสไฟฟ้าได้นะ จากนั้นมันจะมีสูตรแรงเคลื่อนไฟฟ้าของไดนาโมด้วย สูตรก็คือ epsilon เท่ากับ BAN โอเมก้าวิธีการพิสูจน์อยู่ในหน้านี้ ก็คือเมื่อมีสนามแม่เหล็กผ่านพื้นที่หน้าตัด A จากนั้นก็แตกเป็น B cos B sin จากสูตร B เท่ากับฟลักซ์ส่วน A ตั้งฉาก พอเราตบย้ายข้างขึ้นไป ฟลักซ์ที่ตั้งฉากกับ A ก็คือตามรูปก็จะเป็น B cos theta โดยค่า theta สามารถเปลี่ยนเป็นโอเมก้า t ได้ ฟลักซ์ของเราก็เลยกลายเป็นเท่ากับ B cos โอเมก้า t คูณกับ A จากนั้นเราก็ยกสูตรฟาราเดย์คือ epsilon เท่ากับ n จำนวนขดลวด d flux by dt เพราะฟาราเดย์คือเมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงผ่านขดลวดจะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า จากนั้นเราก็เอาฟลักซ์ตัวนี้แทนเข้าไปในสมการ กลายเป็นสมการนี้ จากนั้นเราก็มาดูความสัมพันธ์ของตรีโกณที่ต้องรู้ว่า diff ไซน์จะมีค่าเป็น cos ส่วน diff cos จะมีค่าได้เป็นลบไซน์ดังนั้นตัวนี้เราก็ diff ฟังก์ชัน cos จะกลายเป็นฟังก์ชันลบ ba sin omega t คูณกับ n ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ แต่หลักการ differential เนี่ยเราต้อง diff ฟังก์ชันย่อยด้วย ฟังก์ชันที่เรา diff อยู่เรา diff เทียบกับเวลา เวลาเนี่ยยังมีการใช้ฟังก์ชันคูณอยู่กับโอเมก้า เราเลยต้อง diff โอเมก้า t ด้วย diff โอเมก้า t เนี่ยมันจะได้ค่ามาเป็นโอเมก้า สุดท้ายแล้วสมการของเราก็คือ แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับลบ BAN โอเมก้า sin โอเมก้า t คราวนี้ขอมาเปรียบเทียบสมการหน่อย อันนี้เติมค่าไซน์เซตาเข้าไปด้วยนะ ก็มุมที่มันเปลี่ยนไปก็จะทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเปลี่ยนไปด้วย แต่ก่อนหน้านี้ตอนเรียนมอเตอร์ มอเตอร์มันคือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดที่อยู่ในสนามเหล็ก มันจะเกิดแรงแม่เหล็กทำให้ขดลวดหมุนได้ แล้วคือตอนเรียนมอเตอร์เนี่ยมันคือพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานกล แต่มันจะมีสูตรการหมุนของโมเมนต์แรงคู่ควบด้วยก็คือโมเมนต์แรงคู่ควบจะมีค่าเท่ากับ BANI cos theta หรือสูตรบาร์นี่ cos theta โดยเซตาตัวนี้จะเป็นมุมระหว่างสนามแม่เหล็กกับระนาบของขดลวด แต่ที่เราเรียนอยู่ตอนนี้มันจะกลับกับมอเตอร์ มันคือเอาขดลวดไปหมุนตัดสนามเหล็กทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ณ เรื่องนี้เรากำลังจะเปลี่ยนพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า สูตรที่พิสูจน์ออกมาจะกลายเป็นสูตรนี้ BAN โอเมก้า สองสูตรนี้จึงมีความใกล้เคียงกัน เดี๋ยวตั้งไว้เปรียบเทียบได้เลยว่า เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหล มันจะทำให้ขดลวดหมุน ก็คือเกิดโมเมนต์ M อันนี้คือมอเตอร์ กับสูตรนี้ เมื่อเราหมุนขดลวดก็คือมีโอเมก้าจะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าแล้วก็มีกระแสไฟฟ้าได้ สองสูตรนี้มันก็เลยตั้งเป็นตระกูลบาน BAN มอเตอร์คือบานนี่ทำให้หมุน ส่วนไดนาโมคือบานโอเมก้าหมุนทำให้เกิดแรงเคลื่อน อ่ะเติม2อันนี้เข้าไป คราวนี้มาดูต่อเขาบอกว่าสำหรับประเทศไทย ความถี่ของไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์และค่าความต่างศักย์เนี่ยมันจะเป็น 220 โวลต์ อันนี้ก็ไฮไลท์ไว้ด้วยควรจะรู้ พูดง่ายๆก็คือประเทศไทยเนี่ยมันจะผลิตโดยการหมุนแม่เหล็กเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย1วิก็คือ 50 รอบอ่ะจากนั้นมาดูต่อเขาบอกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้ตามโรงงานเนี่ยมันจะมีขดลวดตัวนำนะอยู่ 3 ชุดแบบนี้ โดยระนาบของขดลวดแต่ละชุดเนี่ยจะวางทำมุม 120 องศา ซึ่งกันและกัน เรียกว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้า 3 เฟส โดยในการใช้งานเนี่ยจะนำสายเส้นหนึ่งของขดลวดแต่ละชุดเนี่ยต่อเข้าด้วยกันนะจะเรียกว่าสายกลาง โดยจะมีศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นศูนย์อยู่ตลอดเวลา จากการผลิตเขาก็ต้องทำการหมุนแม่เหล็ก แล้วรอบๆเนี่ยจะมีขดลวดอยู่ 3 ชุด แต่ละชุดเนี่ยมันก็จะรับสนามแม่เหล็กชุดละ 120 องศาไง มันก็เลยเรียกว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้า 3 เฟส จากนั้นมันจะมีสายไฟฟ้าเส้นหนึ่งเนี่ยไปต่อเข้าด้วยกัน นี่ต่อเข้าไปปุ๊บ เป็นสายกลาง ก็จากไฟฟ้ากระแสตรงสายกลางเนี่ยจะเป็นตัวแปร N ส่วนสายที่มีศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวแปร L แล้วมันก็จะมีสายที่มีศักย์ไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะ3เส้น ดังนั้นเมื่อเราลองสังเกตตามเสาไฟเนี่ย ถ้ายังไม่เอาลงดินนะ มันจะมีสายไฟอย่างน้อยเนี่ยเห็นเลยก็คือ4เส้น คือจะมีสายที่มีศักย์ไฟฟ้าอยู่3เส้น แล้วก็ไม่มีศักย์อยู่เส้นหนึ่งเป็นสายกลาง อ่ะเติมเสาไฟนี้เข้าไป จากนั้นมาดูข้อดีนะของการส่งไฟฟ้าแบบ3เฟสนะเขาบอกว่าการส่งกำลังไฟฟ้าจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนทำให้ไม่ต้องใช้สายไฟใหญ่มาก และเมื่อเกิดไฟดับที่เฟสใดเฟสหนึ่ง ชุมชนที่ใช้ไฟฟ้าเฟสอื่นก็ยังมีไฟฟ้าใช้ได้ตามปกติ ก็บางครั้งถ้าลองสังเกตดูสมมุติเนี่ยมีถนน มีหมู่บ้านอยู่สองข้างของถนน บางทีเนี่ยหมู่บ้านแดงไฟดับ หมู่บ้านเขียวดันไฟไม่ดับ ก็สาเหตุเพราะว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้มันใช้สายไฟคนละเฟสกันไง แล้วก็จากกระบวนการนี้เนี่ย เราก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้หลายรูปแบบ คือเราต้องหาทางไปหมุนแท่งแม่เหล็กให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเขื่อนแบบนี้ แล้วก็กั้นน้ำเอาไว้ แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยเป็นประตูกั้นน้ำแต่พอมันเปิดประตูกั้นน้ำปุ๊บ น้ำจะไหลออกมาจากเขื่อน แต่ตรงที่น้ำไหลออกจากเขื่อนเนี่ยเขาก็ไปติดกังหัน น้ำมันก็จะดันให้ตัวกังหันเนี่ยหมุน กังหันเนี่ยมันก็จะมีเพลาไปต่อเข้าไปในโรงงานไฟฟ้า ภายในโรงงานไฟฟ้ามันก็จะมีแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ พอน้ำดันใบพัดหมุน เพลาหมุน แท่งแม่เหล็กหมุน ตัดสนามแม่เหล็ก มันก็เลยผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ หรือเราจะใช้เป็นพลังงานจากลมก็ได้นะ ก็คล้ายๆกันแต่คราวนี้เขาก็จะเป็นใบพัดเหมือนเดิมอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นเสาตั้ง พอมันมีลมพัด ให้กังหันมันหมุน มันก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เพราะว่ากังหันก็จะไปหมุนแม่เหล็กตัดขดลวดจากนั้นมาดูต่อ ตอนนี้เราก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าสำเร็จแล้ว แต่จะมี concept เพิ่มอยู่ข้างล่างเขาบอกว่า การส่งกำลังไฟฟ้าที่มีค่ามากในระยะทางไกลๆเนี่ยควรใช้ความต่างศักย์สูงมากๆในระดับหนึ่ง เพื่อให้มีการสูญเสียพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนน้อยที่สุด หมายความว่าไง เวลาเราส่งกระแสไฟฟ้าจากตัวโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย อันนี้คือสูตรกำลังไฟฟ้านะ P เท่ากับ IV พอมันส่งกำลังไฟฟ้าผ่านสายไฟในรูปของกระแสไฟฟ้า I โดยในการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านสายไฟมาให้เราใช้เนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านสายไฟเนี่ยมันควรมีค่าน้อยนะ เพราะว่าถ้าในสายไฟอ่ะมันมีกระแสไฟฟ้ามาก มันก็จะไปทำให้เกิดเป็นพลังงานความร้อนเนี่ยในสายไฟเยอะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ไง ดังนั้นตามสูตรนี้ I ที่ออกมาจากโรงงานก็จะเท่ากับ I ที่อยู่ในสายไฟด้วย เพราะว่าเวลาส่งปุ๊บมันจะเป็นสายไฟเส้นเดียวแบบนี้มันจะเป็นวงจรอนุกรมกระแสไฟฟ้าเท่า เราต้องการหาทางทำให้กระแสที่ไหลออกจากโรงงานผ่านสายไฟน้อยที่สุด จากสูตร P และ IV ย้ายข้างไป I ของเราคือ P ส่วน V ดังนั้น I จะน้อยเนี่ย V ควรจะมากไง ก็จะทำให้กระแสในสายไฟน้อยด้วย ไอ้แบบเนี้ยที่เขาส่งมามันก็เลยมีชื่อว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงไง มันก็จะมีความต่างศักย์สูงนะ โดยทั่วไปแล้วจะสูงค่อนข้างมากประมาณ 230,000 โวลต์เลย อ่ะ อันนี้เติมเข้าไป ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นหน้าตาของเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ มันจะขึ้นไปสูงๆ แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ มาดูกันที่ x40 นะครับ เป็นเรื่องของการส่งกำลังไฟฟ้า อ่านโจทย์ได้เลยเขาบอกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องหนึ่งสามารถส่งกำลังไฟฟ้าได้ 88 กิโลวัตต์ อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเลยว่าเป็น P ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ในเวลา 10 วินาที อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น T โดยผ่านสายไฟยาว 500 เมตร อันนี้เขียนตัวแปรเป็น L และมีความต้านทาน 0.25 โอห์ม เขียนตัวแปรเป็น R จงหาอัตราส่วนของพลังงานที่สูญเสียไปในรูปของความร้อนภายในสายไฟ พลังงานความร้อนนี้จะตัวแปรเป็น delta Q นะครับ เมื่อส่งกำลังไฟฟ้าด้วยความต่างศักย์ 220 โวลต์ อันนี้ตั้งเป็น V1 ต่อความต่างศักย์ 22,000 โวลต์ อันนี้ตั้งเป็น V2 ก็เป็นลักษณะของโจทย์ 2 เหตุการณ์ เดี๋ยวเราจะหา delta Q ของ 2 เหตุการณ์นี้มาหารกันเพื่อเป็นคำตอบ จากนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าจากประโยคคำถามเนี่ยมันคิดที่ระบบอะไร ตอนนี้มันมี 2 ระบบให้พิจารณาคือระบบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับระบบของสายไฟ จากประโยคคำถามก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเดี๋ยวเราต้องไปคิดที่สายไฟ จากนั้นเราก็ต้องนึกสูตรให้ออกว่าจะใช้สูตรอะไรที่จะหาพลังงานได้ต้องให้เวลามา ในเรื่องของพลังงาน เราก็จะใช้สูตรกำลังเท่ากับ W ส่วน T จากนั้นพอตบย้ายข้าง W หรือ work ก็เท่ากับ P คูณ T โดย P ของเราสูตรกำลังไฟฟ้าก็สามารถเปลี่ยนเป็น I คูณ V ได้ แล้วก็คูณกับ T จากนั้น V ก็สามารถเปลี่ยนเป็น IR ได้ work ในสายไฟก็เลยกลายเป็น I กำลัง 2R คูณกับ T ถ้าใครลืมเรื่องกำลังไฟฟ้านะครับ ก็ต้องกลับไปเปิดทบทวนในบทไฟฟ้ากระแสตรง จะมีเรื่องของกำลังไฟฟ้า พลังงานที่ถูกเปลี่ยนไปในหน่วยเวลา หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้า เราจะเรียกว่ากำลังไฟฟ้าตัวแปร P สูตรก็คือกำลังเท่ากับงานต่อเวลา แต่งานทางไฟฟ้าเนี่ยสามารถหาได้จาก Q คูณความต่างศักย์หาร T จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะหาได้จาก Q ส่วน T ดังนั้น Q ส่วน T ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น I ได้ ในกรณีไม่รู้ I เราจะเปลี่ยนเป็น V ส่วน R จากสูตร V เท่ากับ IR เราก็จะได้สูตรเพิ่มอีกก็คือ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R และในกรณีไม่รู้ V เราสามารถเปลี่ยนเป็น IR ได้ ก็ได้สูตรเพิ่มเป็น I กำลังสอง R อ่ะกลับมาที่ข้อนี้ของเรา ดังนั้นคิดที่สายไฟเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้ละ I กำลังสองคูณ R คูณ T สาเหตุที่เราเลือกใช้ I เนี่ยเพราะว่าเวลามีโรงงานไฟฟ้า แล้วเขาก็ส่งพลังงานไฟฟ้ามาตามสายไฟมาถึงบ้าน เวลาส่งแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการส่งแบบอนุกรม ซึ่งจะมีกระแสไฟฟ้าเท่ากัน ดังนั้น I ที่อยู่ในสายไฟกับ I ที่มาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็เลือกใช้สูตร I กำลัง 2 RT จะดีกว่า R โจทย์ก็ให้มาแล้ว 0.5 เวลาโจทย์ก็ให้มาแล้ว 10 วิ ดังนั้นปัญหาของเราคือต้องไปหากระแสไฟฟ้าในสายไฟ แต่ก็จะเท่ากับกระแสไฟฟ้าจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพราะว่าเป็นการส่งแบบอนุกรมตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ คิดที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเราก็ใช้สูตร P เท่ากับงานต่อเวลาอีกครั้ง W เปลี่ยนเป็น IV ได้ ตบย้ายข้าง I ก็จะเท่ากับ P ส่วน V V ตัวนี้ก็จะเป็นความต่างศักย์จากโรงงานไฟฟ้าผ่านสายไฟมายังบ้าน ซึ่งเขาก็ให้มาแล้ว เหตุการณ์ที่ 1 ความต่างศักย์เป็น 220 กำลังเป็น 88 กิโลวัตต์ ก็อย่าลืมคูณ 10กำลัง 3 ด้วย เพื่อเปลี่ยนหน่วยให้เป็น SI ก็คือวัตต์ อันนี้เราก็ 22 ตัด 88 ได้ 4 10 ตัดพันก็จะเหลือ 100 4 คูณ 100 ก็เลยได้ 400 แอมแปร์ จากนั้นเหตุการณ์ที่ 2 I 2 ของเราก็คือ P ส่วน V 2 P ก็ตัวเดิม 88 กิโลวัตต์ แต่ความต่างศักย์เหตุการณ์ที่ 2 จะกลายเป็น 22,000 โวลต์ ใส่เข้าไป จากนั้นเราก็คิดเลข 0 3 ตัวตัดกับพันได้ 22 ตัดกับ 88 ก็จะได้เป็น 4 แอมแปร์ จากนั้นเราก็เอา I แต่ละตัวเนี่ยเข้าไปแทนในสมการนี้ เหตุการณ์ที่ 1 work 1 ก็จะหาจาก I 1กำลัง 2 RT I 1 เป็น 400 ใส่เข้าไป ยกกำลัง 2 ด้วย R 0.25 เวลา 10 วินาที 400 ยกกำลัง 2 ได้ 160,000 0.25 ทำให้เลขง่ายขึ้น เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็เป็น1ส่วน4 4 ตัด 160,000 มันจะได้ 40,000 จากนั้นก็ 40,000 ไปคูณ 10 พลังงานความร้อนในสายไฟเหตุการณ์ที่ 1 ก็จะสูญเสียไป 400,000 จูล จากนั้นเหตุการณ์ที่ 2 ใช้สูตรเดิม แต่ I 2 ของเราเนี่ยจะเป็น 4 แอมแปร์ อันนี้ก็ใส่เข้าไปยกกำลัง 2 ด้วย R 0.25 เวลา 10 วินาที 4 ยกกำลัง 2 ได้ 16 0.25 เปลี่ยนเป็น1ส่วน4 ตัดกับ 16 ได้ 4 4 คูณ 10 ได้ 40 จูล งานพลังงานไม่มีการสูญหาย ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นในสายไฟมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นความร้อนในสายไฟได้ เราก็จับเอาความร้อนของเหตุการณ์ที่ 1 ไปหารกับเหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 1 คำนวณมาแล้วคือ 400,000 ไปหารเหตุการณ์ที่ 2 คือ 40 ตัดกันก็จะได้เป็น 10,000 ต่อ 1 คำตอบของเราก็จะตอบเป็นข้อ 4 ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยที่เขาใช้ส่งจากโรงงานมายังบ้าน เมื่อเราใช้ความต่างศักย์สูงๆ อย่างข้อนี้ก็จะประหยัดพลังงานได้ถึง 10,000 เท่า